สวัสดีครับนี่เราอยู่ที่เจริญนคร 55 นะครับย้อนไปเมื่อ น่าจะประมาณสัก 5-6 เดือนได้ไหมได้นะ ได้อยู่ประมาณ 4-5-6 เดือนเนี่ย ก็จะมีน้องคนหนึ่งที่ขายขนมปังที่ผมมาเจอไม่รู้ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า นะครับเป็นเด็กที่ ขายขนมปังอยู่ในซอยเจริญนคร 55 เพื่อหาตังค์ซื้อ มือถือให้กับ น้องไปเรียน ออนไลน์นะครับขนมปังหนูก็ทำเองทำไมถึงอยาก ขายของเพราะอะไรครับ
เพราะว่าอยากได้โทรศัพท์ให้น้องแต่ว่า
อยากได้โทรศัพท์ให้น้อง
เขาไม่โทรศัพท์ก็มีแล้วแต่ว่าน้องเอาไปดูแล้วมันไม่ค่อยมีเรียนออนไลน์
คนนี้เหรอ
อีกคนนึงคนเล็ก
อ๋อ วันนี้น้องเขาทัก inbox มา บอกว่าวันนี้วันเกิดอยากให้ ลุงช่วยอวยพรหน่อยเราก็ไม่ได้อวยพรอะไรวันนี้ก็เลย ซื้อขนมเค้กมาฝากน้องเขาเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้น้องเขาหน่อยนึงนะครับ วันนี้ไม่ได้ติดไมค์เสียงอาจจะเบาหน่อยถ้าผมอยู่ไกลๆนะครับ ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวแวะเข้าไปดู
ตะโกนหาแม่เลยค่ะลูก
ลงจรเขาเรียกลงจรนะไม่ใช่ลุงจรลงจร เดี๋ยวรอน้องเขาออกมา เราถอยตรงนี้ก่อน สวัสดีลูก มาแล้วน้องก็มาแล้ววันนี้ สวัสดีครับ เพิ่งตื่นหรือทำอะไรหนู
นั่งกินข้าวอยู่
อ๋อ มานี่วันเกิดหนูอ่ะลุงก็เอามาให้อ่ะ พอดีลุงงานเยอะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะ วันเกิดก็ขอให้หนูตั้งใจเป็นเด็กดีแล้วกันนะลูกนะ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ ไม่มีเทียนเป่านะ เนี่ยเดี๋ยวไปเป่าเค้กกันแล้วก็ กินกับน้องแบ่งกับน้องกินนะ โอเคเดี๋ยวลุงไปทำงานก่อนนะมีอะไรหนูก็ทักไปหาลุงนี่ออกไปขายของไหม
ค่ะ
ได้ไปตัวเล็ก สวัสดีตั้งใจเรียนนะลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ